สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาวาดอียอนะครับ อียออยู่ในเรื่องภูเนาะ มีน้องหลายคน บอกให้วาด อันดับแรกนะครับ วาดเป็น ยาวๆมานะครับ คล้ายๆถั่ว เป็นโครงหน้าของอียอนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ด้านบนเราจะโค้งขึ้นนิดนึง อียอก็คือลาเนาะ แล้วก็ เราก็จะวาดเป็นหูนะครับ ลาจะหูยาวๆ ก็ ยาวได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็หูอีกข้างหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ทรงผม ทรงผมของอียอก็จะยุ่งเหยิงสักหน่อยนะครับ แล้วก็ตาของอียอจะเป็นคล้ายๆไข่นะครับ เป็นคล้ายๆไข่แล้วก็มีเป็นเปลือกตาปึ๊บ เปลือกตาตกลงมาเหมือนคนง่วงนอน ใส่ตาดำ แล้วก็คิ้วหนาๆ แล้วก็ ปาก คราวนี้ก็จะวาดเป็น ส่วนของ ลายตรงจมูกนะครับ อียอจะมีเส้นผ่าตรงกลางหน้าด้วย เพราะจริงๆเรื่องนี้เป็นตัวการ์ตูนที่ ออกแบบมาจาก ตุ๊กตานะครับ เส้นที่ผ่าตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นรอยเย็บ อันนี้เป็นรูจมูก ต่อไปก็ตัวนะครับ ก่อนจะวาดตัวเราจะวาดเป็น ขาก่อน ขาหน้า แล้วก็ขาหน้าอีกข้างหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นลายที่ท้องนะครับ ต่อไปก็จะวาดเป็นขา เป็นท่านั่งนะครับ แล้วก็ขาอีกข้างหนึ่งโค้งๆคล้ายๆกันนะครับ นี่ครับ อียอของเราก็เสร็จแล้วนะครับ เป็นการวาดอียอแบบ ง่ายๆนะครับ แต่ดูจะยากกว่าพิกเลตและพูอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ